อีกอันนึงที่คิดว่าเป็นเรื่องหลักสำคัญที่อยากเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการว่ามันมีแบบไหนบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ การกระตุ้นพัฒนาการหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสองแนวทางหลักๆนะคะ อันแรกก็คือแนวทางที่เรียกว่าพฤติกรรมบำบัดนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ผ่านสัมพันธภาพแล้วก็พัฒนาการนะคะ ซึ่งแนวทางสองอันนี้ค่ะก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าแต่ละแนวทางก็มีประโยชน์นะคะ ซึ่งประโยชน์ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าทั้งสองแนวทางเนี้ยค่ะ อย่างแรกคือเป้าหมายต่างกันค่ะ เป้าหมายของแนวทางพฤติกรรมบำบัดเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของการทำตามที่บอกนะคะ แล้วก็เป้าหมายก็คือทำกิจกรรมตรงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้เสร็จ ตัวอย่างเช่นต่อบล็อกห้าอันให้เสร็จ หรือว่า พูดคำว่าขอเมื่อต้องการนะคะ ถ้าเด็กทำตามรูปแบบแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป้าหมายนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนทักษะย่อย ที่เป็นเป้าหมายที่ต้องทำสำเร็จ นะคะ ส่วนในแนวของสัมพันธภาพเนี่ย เป้าหมายคือสัมพันธภาพค่ะ เป้าหมายคือเด็กจะต้องรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้เรา เพราะเราเชื่อว่านี่คือความยั่งยืนในการที่เด็กจะดีขึ้นนะคะ ถ้าวันนี้เขาไม่ยอมทำตาม ไม่เป็นไรค่ะ เราเน้นสัมพันธภาพก่อน แล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายมันจะกลับมาที่สัมพันธภาพ เป้าหมายมันจะกลับมาที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างที่เราอยู่กับเด็กเนี่ยว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับเด็กแบบไหน นะคะ นั้นอันแรกเลยคือเป้าหมายต่างกันนะคะ อันที่สองนะคะก็คือแรงจูงใจ ที่จะให้เด็กทำก็ต่างกันนะคะ แบบพฤติกรรมบำบัดเนี่ยแรงจูงใจเนี่ยก็จะเป็นขนมหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อเอ่อให้ให้คะแนนเป็นเป็นคะแนนให้เด็กสะสมคะแนนต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแรงจูงใจจากภายนอกนะคะ ส่วนในแนวสัมพันธภาพเนี่ยก็จะเป็นแรงจูงใจจากข้างในตัวเด็กเองค่ะ เด็กก็จะแบบมีแววตาเป็นประกายรู้สึกสนุกรู้สึกตื่นเต้นอยากทำนะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นแรงจูงใจจากภายในตัวเด็กนะคะ อันที่สามก็คือวิธีการที่แตกต่างกันค่ะ ในแนวพฤติกรรมบำบัดก็จะมีรูปแบบชัดเจน ต่อบล็อกให้เสร็จ ต้องต่อแบบนี้ วางเรียงกันขึ้นมาข้างบน เพราะฉะนั้นรูปแบบจะชัดเจน แล้วก็เน้นให้เด็กทำตามคำสั่งที่เราบอกนะคะ แต่ว่าในแนวสัมพันธภาพเนี่ย ก็ไม่ได้เน้นการทำตามคำสั่งค่ะ แล้วไม่เน้นให้เด็กเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าให้เด็กเป็นผู้เลือกว่าอยากเล่นอะไรนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเล่นตามความสนใจของเด็ก ภายใต้กรอบและขอบเขตที่มีความเหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายถึงการตามใจเด็กในทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าเราเน้นให้เด็กเป็นผู้นำในการเล่นนะคะ อันที่สี่นะคะ ก็คือในเรื่องของการวัดผลลัพธ์นะคะ ในแนวพฤติกรรมบำบัดเนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์ได้ง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นรูปธรรมวัดผลได้ง่าย ตัวอย่างเช่นว่าร้อยลูกปัดแบบสลับสีได้ครบสิบลูก หรือว่าต่อบล็อกเป็นชั้นได้จนครบแปดก้อนนะคะ มันก็เห็นผลได้ง่าย เราบอกพ่อแม่ได้ง่าย พ่อแม่ก็รู้สึกดีใจที่ลูกทำได้นะคะ แต่ในแนวสัมพันธภาพเนี่ย มันจะเป็นนามธรรม แล้วก็อาจจะเห็นได้ยาก แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ ตัวอย่างเช่นว่า โอ้โห วันนี้เนี่ยเด็กแสดงออกอารมณ์ชัดขึ้น เขาดูมีรอยยิ้มมากขึ้น เขาดูเข้าหาพ่อแม่เวลาที่เขาตกใจกลัว เขามีความผูกพันกับพ่อแม่มากขึ้น มันจะเป็นอะไรที่มันตอบยากนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะต้องคนที่จะเอ่อแนะนำตรงนี้ได้ก็อาจจะต้องสังเกตพัฒนาการแบบนี้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นนามธรรมนิดนึงนะคะ ข้อห้าในเรื่องการนำไปใช้จริงเนี่ยค่ะ ในแนวพฤติกรรมบำบัดเนี่ยก็เราก็จะพบปัญหาเหมือนที่ผ่านมาที่หมอใช้แนวทางนี้มาแต่ก่อนนี้ก็จะพบว่าเด็กก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ยากนะคะ ตัวอย่างเช่นเราสอนในห้องเนี่ยให้เด็กเรียนรู้สีได้แล้วเนี่ย พอไปอยู่ที่โรงเรียนเด็กก็อาจจะยังตอบคำถามเรื่องสีกับคุณครูไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเด็กเขาอาจจะจำเป็นแพทเทิร์นว่าต้องเป็นบล็อกแบบนี้ สีแบบนี้ถึงจะตอบได้ พอไปที่ห้องเรียนกลายเป็นภาพที่เป็นรูปภาพที่เป็นอีกสี เป็นสีเหมือนกันเด็กก็อาจจะยังเชื่อมโยงไม่ค่อยได้นะคะ แต่ในแนวสัมพันธภาพ แนวพัฒนาการเนี่ย เนื่องจากเราเน้นในเรื่องของพัฒนาการสมองที่เป็นแบบองค์รวมที่เด็กมีแรงจูงใจนะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์สมองมันมีการพัฒนามากขึ้น มีการเชื่อมโยงด้วยกันไปทั้งหมดเนี่ย เวลาที่เด็กเอาไปใช้จริงในชีวิตเนี่ย เราพบว่าเด็กมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความสามารถคิดแล้วก็พลิกแพลงได้ภายใต้แรงจูงใจของตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในการเอาไปใช้จริงนะคะ ซึ่งพอเรามาใช้วิธีการนี้เราก็พบว่าเออเด็กเขามีชีวิตชีวามากขึ้น นะแล้วก็พ่อแม่ก็ดูเครียดน้อยลงเราก็รู้สึกว่าเออเป็นแนวทางที่ เราก็พยายามเรียนรู้กันมาตลอดนะคะแล้วก็เราก็เลย พอได้เรียนรู้เทคนิคกันมานานเราก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนฟังนะคะ